จากขาแบบนี้ตอนนี้กลายเป็นแบบนี้แล้ว สวยมาก จากแต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าใครดูภาพเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้ขาเรียวเวอร์นะคะ
ตอนนี้ได้เวลา1 เดือนกับอีก1 อาทิตย์ค่ะ
ขนาดนี้เลยนะคะ
ใช่เห็นชัดที่สุดเลย
อดีตนิดนึงเราเป็นยังไงบ้างสมัยก่อน
มีชิชชูไหมคะ หลอกเล่น
<laughs>
คือตอนแรกอะค่ะเราไม่มั่นใจเลย เพราะเราแบบข้างๆเราออกเยอะมากค่ะ เสื้อผ้าใส่ยากมาก ใส่ชุดอะไรก็ไม่สวย ไม่ balance กับส่วนบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุ้ยไม่ได้แล้ว เราทำทุกวิถีทางน้องก็ไม่ลงไปเลยอะค่ะ อย่างของเขาเนี่ยมันเป็นกรรมพันธุ์แล้วมันเอาไม่ลงจริงๆ ให้แนะนำให้มาที่ KMB ก่อนเลยค่ะ มาปรึกษามาดูมวลไขมันของเรา ให้รู้ว่าร่างกายเราเนี่ยต้องลดน้ำหนักยังไงหรือทำยังไงให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ ไม่เอาแล้วนะคะแบบนี้ บ๊ายบาย ลาก่อนนะแบบนี้
นะคะทุกคน